แต่งตัวแล้วแต่วันนะคะ ถ้าเกิดว่าวันไหนจะต้องไปพบผู้ใหญ่หรืออะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นอีกลุคหนึ่งค่ะ นาฬิกาอย่างแรกเลยเนี่ยนะคะดูที่หน้าตามัน เพราะว่าเดี๋ยวนี้พูดจริงๆว่านาฬิกาเนี่ยไม่ว่าจะ ราคาไหนอะความเที่ยงตรงอะมันเชื่อถือได้อยู่แล้วนะคะ ชอบนาฬิกาที่เป็นแฟชั่นด้วยที่มันเหมาะสมกับแบบว่าเครื่องประดับของเราอย่างอื่นด้วยเหมาะสมกับบุคลิกเหมาะสมกับเสื้อผ้าของเราในวันนั้น ด้วยความที่อุ้ยมี meeting ค่อนข้างเยอะ เวลานี้เป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมคะ นาฬิกามันก็จะช่วยบอกเวลาเราแล้วก็ช่วยเสริมบุคลิกด้วย เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงทำงานการใส่นาฬิกาก็เหมือนกับว่าโอเคเรา ช่วยเสริมในด้าน ช่วยเสริมบุคลิกมั้งคะว่าโอเคเราเป็นคน ดูเวลานะตรงกับเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า แล้วก็มัน เขาเรียกว่าอะไรคะความเที่ยงตรงมันเชื่อถือได้แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นนาฬิกาประเภทที่จะต้องเป็น automatic ที่จะต้องหมุนเนี่ย เราก็เทียบเวลาได้อยู่แล้วเทียบกับมือถือหรือเทียบกับอะไรค่อนข้างจะสะดวกใช่
Based on depend on กันได้
ค่ะ based on ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นความเที่ยงตรงเนี่ยไม่ต้องพูดถึง เพราะว่าทุกแบรนด์
ใกล้เคียงกันอยู่แล้ว
เที่ยงตรงใช่ใกล้เคียงกันสองรูปทรงรูปลักษณ์ว่าให้เหมาะกับบุคลิกเราเหมาะกับ การใช้งานนะคะการใช้งานอย่างอุ้ยเนี่ยอุ้ยเป็นคนต้องใช้งานออกข้างนอกตลอดเวลา ต้องอุ้ยเป็นคนชอบแฟชั่นนะคะก็ เพราะฉะนั้นนาฬิกาของอุ้ยเนี่ยไม่ใช่จำกัดอยู่แค่แบบหน้าตาเดียว
อ่า
คือ มีหลากหลาย
ค่อนข้างหลากหลาย
ใช่มีค่อนข้างหลากหลาย ส่วนแบรนด์เนี่ยก็สำคัญเหมือนกัน เพราะว่าแบรนด์เนี่ยก็จะเขาจะมี direction ของแบรนด์ว่าแบรนด์นี้จะออกนาฬิกาจะออกมาแนวไหนค่ะ
character ของมัน
ใช่ character ของตัวแบรนด์เองเพราะฉะนั้น
อืมอืม
นาฬิกาบางแบรนด์ก็จะถูกใจเรามากเป็นพิเศษค่ะเพราะว่าด้วย
อืม
character และการใช้งานมันเหมาะกับ
ทิศทางเดียวกับเรา
ทิศทางเดียวกับเรา
อืมอืม
ค่ะ นาฬิกาเหรอคะ คุณสมบัติพิเศษเหรอคะ
หรือว่าทั่วไป
แหม ถ้ามันถ่ายรูปได้ก็คงจะชอบ <laughs> เหมือนมือถือสมัยก่อนเนาะ
เออเนาะ multifunction พวกนี้นะเออ
ใช่ multifunction นาฬิกาเนี่ยชอบที่รูปลักษณ์หน้าตาเลยค่ะ
ลงตัวดีไซน์สวยอะไรเงี้ย
ใช่ลงตัวใช่ดีไซน์สวยสายเข้ากับเครื่องประดับอันนี้สำคัญเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยเป็นคนอุ้ยเป็นคนชอบใส่เครื่องประดับ
อืม
เพราะฉะนั้นบางทีเครื่องประดับสีทองนาฬิกาเงินหรืออะไรเงี้ยค่ะก็จะมีการแบบมีสายมีตัวโลหะนะคะตัวฮาร์ดแวร์ที่เราก็จะต้องดูด้วยอะไรเงี้ยค่ะว่าโอเคมันเข้าไหมอะไรเงี้ยถ้าเกิดวันไหนอยากแต่งตัววัยรุ่นหน่อยอะไรเงี้ยค่ะเป็นดิจิตอลก็น่ารัก
อืม อ่าใช่
คือมันก็ดูอีก
casual ไปอีกแบบ
ค่ะดู casual ไปอีกแบบหนึ่งเป็นดิจิตอลค่ะ
อืมอ๋อ โอเคแล้วก็ เวลาจะช่วยมีส่วนช่วยในการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันไหม
นาฬิกาใช่ไหมคะ
นาฬิกานาฬิกา
มันก็ช่วยอยู่แล้วละค่ะ meeting ค่อนข้างเยอะนะคะ
อืม
เออจริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามีปี๊บปี๊บติดได้ลิงก์กับมือถือได้ก็คงจะดี
เนาะรับข้อมูลส่ง Data ไปอะไรเงี้ย
ใช่ไหมคะ ใช่ สมมุติว่าเราจะมีแต่เดี๋ยวนี้มือถือมันก็เตือนอยู่แล้วอะค่ะว่าอุ้ยเดี๋ยวมี
อ่า
meeting อีก10 นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่อันนี้มันติดกับตัวเราตลอดไงเออ
ใช่อันนี้มันติดกับตัวบางทีมือถือไม่ได้ยินอยู่ในกระเป๋าใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เออ
ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นได้ก็คงจะดีนะคะ
ไม่แน่อีกไม่นานไม่นาน
<laughs> เออไม่แน่อีกไม่นานค่ะแต่ว่า